ฝ่ายหญิง
ไม่พ้นสายตาของราชรถกรกฎ
เมตตากระหม่อมด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ไอ้จักรินนั่งอยู่กับพัชรา
เป็นบุญเหลือเกิน ที่พัชราฟ้าหญิง
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ได้สนทนากับกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของเจ้า กระต่ายต้องต่อย ต่อยต่ำมึงจะวังน้ำยอดทอง ใจเต้นกระตุก ไม่ถูกต้อง สมควรตรอง อยู่ตาย อย่าหวังว่าเกี่ยว เกี่ยวก้อย มันทำงานกร่อย ให้ไกล
ต้องใจเย็นๆครับพระองค์ท่านอย่าวู่วาม
ขอทรงได้โปรด เถิดได้โปรด อาจจะ โทษไม่พ้นกล่าว แต่ว่าความรัก ของเรา จึงมาเข้าเฝ้า ที่ไกล ท่านอย่าเกลียว หรือโกรธ ท่านจงได้โปรด อภัย
เขาไปถึงแม่ห้ามนางห่วง มาแต่ต้องกายนางก็ถือว่าผิดมากนะ
อภัยด้วยเถิด
แต่ฝันไว้หน้าจะได้
กระหม่อมสารภาพ ยอมรับผิดพระเจ้าค่ะ จะตัดหัวขั้วแห้ง กระหม่อมจะไม่ขอปฏิเสธความผิดของตนเองพระเจ้าค่ะ
รู้ว่าผิดนั้นก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องย้ำเตือน ให้เจ้ารู้ว่า อะไรควรอะไรไม่ควร แม่หญิงก็เหมือนกันเจ้าเป็นถึงแม่ห้ามนางห่วงกลับกระทำตนให้ต้องได้อายเสื่อมพระยศเสื่อมพระเกียรติ ไอ้จักริน นู่นประตู ใช่
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
ไปเลย
ไรจักริน เขาก็มีสาเหตุครับ พรเจิดไปแล้ว
อ่าฮะ
ยี่เสกกู
ไอ้กะแล้วว่าแกต้องเป็นอย่างนี้ นี่ไม่ใช่นิสัยนะเป็นที่สันดานเขา
เฮ้ย แกพูดอะไรของแกเนี่ย
อ๋อพูดให้พ่อดีไง
มันต้องโทษผู้กำกับการแสดงบุคลิกของฉันไม่ใช่คนเรียวกราดเขาก็รู้กันดี
ครับไม่ใช่คนเกี่ยวกาด
จริงไหมฮะ
ไม่ค่อยจะเกลี้ยกล่อมเลย
ถามหน่อยเธอพัชราเธอชอบอะไรที่มันพลิกแพลงเธอชอบอะไรที่มันแบบมีลวดมีลาย
ของแปลก
เธอชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ไหมเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เสียใจ เราไม่ชอบของแปลกแบบท่าน
อ้าว พ่อเป็นของแปลกหรือจะแปลกจริง
แบบนี้ก็ดี
ทำไมสิ
เธอจะรู้ได้ว่าของแปลกมัน เป็นยังไง ยิ่งเอ่ย ยิ่งสาวอารมณ์กระเซ้า จึงก้าวปลาใส แม่รักกับพี่ไม่มีเปลี่ยนไปไม่กระสับไม่กระส่ายไม่โศกไม่จมชื่นชอบขอบใจและปลาใสรังสรรค์ยิ้มให้หน่อยแจ่มจันทร์รับรองไม่มีวันจม
ถอย ไม่มีทาง
หอม
นี่ เดี๋ยว เอกนะ
ทำไมครับ
ไม่ทราบว่า ตายอดตายยากมาจากไหนเนี่ย
โอ้ย4 เดือนเต็มๆไม่เคยโดนเลย
แม่มาจะหอมเอาที่ละจับนารีขยบ
อย่ามายุ่ง
ขยบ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 
ไม่ทาง
เป็นรสนิยม พี่ใครยืนยันแต่อ่างน้องหน่อย
อย่ามายุ่ง
อย่าถอยอย่าหนี้พี่ก็รักนารีและก็ไม่มีดื้อรั้น
ฉันไม่ได้นะ
ยิ่งโตยิ่งสวยกระชุ่มกระชวยใจฉันละมามิ่งขวัญมาอยู่ด้วยกันคู่เคียง
ไม่
รับรองแน่นอนไม่ต้องตระหนักละไม่กระตัวกระไม่กระหักละรักไม่ลำเอียงละถือ ใจละพี่ใจไม่ใช่
เอ๊ะ
อันนี้เออเท่านั้นที่ของโลก
ไม่รู้ว่าไปกินยาดีอะไรพลังช้างสารเหลือเกิน
อะไรอ่ะแล้วบอกว่าจะหนีพี่หนีไม่ค่อยไหวเลยนะ มาผัดไทยมาแค่เกียงมาแค่เสียงรำพันอย่าหลบอย่าหนีนะพี่ไม่ไปไหนละก็จะกอดและอยู่ไกลๆแต่ก็เธอไม่จากกันแต่ชื่อชอบของใจโดยที่ไม่มีจะหนีไปไหนและเจ็บจังแล้วพี่นั่นละมั่นใจ ขอหอมน้องหน่อยคืออย่าถอยเลยนั่นนะจ๊ะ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 นะ
เหมือนหมาตามเจ้าของยังไงอย่างนั้นเลยแกเออ
ไอ้แหม เรียกกูเป็นนกยูงเลยก็ไม่ได้เรียกมาสองตัว
ถามจริงๆเหรอ
อะไร
วันนี้ดูดมากี่ตัว
แม่ ลิเกเด็กไทยเขาไม่เสพยากัน
ถูกต้อง
เขาฉีดแต่ผง
คึกจังเลย
มานะน้องน้อยละหอมหน่อยเถิดนะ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 
ได้หลายท่ แล้วไอเนี่ย
ไม่ผิด นี่
ยังไหวอยู่เลยนะเนี่ย
ตกลงจะขำอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ทำไมล่ะ
ตบมือหน่อยแล้วมีแรงตบมือหน่อย
แม่ โถ เขาจะปล้ำหนูนะ
ละหอมนิดหอมหน่อยละแม่อย่าถอยเลยนะนะจ๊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 ะขยับมาไกลตบมืออีกทีละผมนี่ชื่นใจวันนี้จะพัก3 วัน แม่ตาบาน
ปล่อยไปนะ
กระถวยกระทุ่มเลิกอุ้มอยู่
ว้าว
แม่ อะไรของเธอเนี่ย
200 กว่ากู
ปล่อยฉันนะ แม่ช่วยหนูด้วย
ว้าย
กูต้องพักเข่าก่อน
ทำไมอะ
กระทุ่มกระถวยกระถวยกระทุ่มละอุ้มอยู่ยี่ละส่งเตียงน้องนี่ไม่มีจำนานขี้เกียจถือไม้ละบอกไม่ไหววันยืมไม้น้องนั้นให้พี่ร้องที
มาเดี๋ยวถือให้
นี่ถือให้
ต้องช่วยกัน
ว้า
เอาแหละไม่ต้องปั้มนะยอมเลยดีกว่า
ว้า ยืนโยกแล้วคืนกันไปเลยเอาเชียวเชียว
แม่ อะไรของเธอเนี่ยปล่อยฉันนะ
ไม่ทุกข์ไม่โศกและโยกซ้ายขวา
โอ้มีรอดด้วยเป็นไงบ้างคุณเอ้ย แหม รอดดีจริงๆ รู้แล้วว่าทำไมเอกลักษณ์ถึงไม่มีเมียเพราะว่ารอดดีอย่างนี้เอง
เอ๊ะทำไมแข่งขาและกูไม่ค่อยทำที
ก็แก่แล้วสิ ไม่ไหวได้ยังไงหรอ
ฮะ เอาแก
โอ้ยมีโชว์แล้ว
แหม
up and down up and down up เอา
เอา
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
เย็นที่จะพักสิ
เริ่มหนักแล้วเนี่ยเอาขาช่วย
ขยับซ้ายขวาจะปรับนารีเอาวะกันในฉากนี้ละปั๊มยี่แม่งเลย
ไปอย่างนั้น เชิญพระองค์ตามสบาย ถ้าคนจะหิวเต็มที่
อ่ะ
โอ้ย